ป๊าด สะออนบ่ครับ ออกเป็นสายเป็นสายเลยนี่
พู้นน่ะ เห็ด แยงเบิ่ง
มีแต่เห็ดเด้นี่ มีแต่เห็ดปวกเด้อครับ
พู้น พู้น แยงไฟไปทางพู้น เบิ่ง เบิ่ง พู้น ตั้งกล้องเบิ่ง ขาวจนพูน
พู้น ขาวจูนพูนจันพานอยู่ เฮาต้องย่างย่องๆ ครับ
มีแต่เห็ดเด้
นี่ มีแต่เห็ดเด้นี่ เห็ดปวกเด้นี่ นี่ อีพ่อแม่ นี่ มีแต่เห็ดปวกเลยครับนี่ สะออนบ่ครับนี่ หลายคัก หลายคัก กำลังเคยพบเคยพ้อหลายปานนี้ นี่ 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 หลายบ่ครับ สะออนเฮ้เบิ่ง
บ่ต้องมาดอก เก็บเองก็ได้ดอก
<laughs> แม่นอยู่
นี่ครับ เจอแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
เรียบร้อยเลยนี่สินี่
อันเนี้ยครับ
อัญญะสิน อัญญะสิน
คืนนี้ก็คือเก่าล่ะครับ
คือเก่า หมานคือเก่าครับ มากับน้อง
หมานแต่เหยียบเห็ดกับพ่อด้วยด้วย นี่ครับ
นี่หมาน หมานครับ
แย่งไป
นี่สะออนบ่ครับทุกคน มีแต่เห็ดอ้อยต่อยนะครับ มีแต่เห็ดปวกอ้อยต่อย
พูน พูน อยู่หม่องกระต่ายกับขาวจนพูนอยู่ครับ
พูน โอเค ขออนุญาตเก็บกันเด้อครับ สวัสดีครับ